ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนที่สนุกขึ้นดีกว่านะคะ แต่ยังไงแล้วในของ Upstream นะคะ ด้วยความที่เป็นเด็กม.ปลาย กิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่ได้เลือกมาใน Interactive Software เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดสนุกมากนะคะ แต่ก็จะสอดแทรกเนื้อหาหรือว่าความรู้เข้าไปด้วยนะคะ คราวนี้เราลองมาดูที่ Games นะคะ Games เนี่ย อันนี้ก็จะมี หนึ่งถึงสิบ เลย แต่ไปขออนุญาตยกตัวอย่างสัก สอง ตัวอย่างแล้วกันนะคะ ตัวอย่างแรกจะเป็นตัวอย่างที่ หนึ่ง นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น crossword นะคะ เราลองมาทำกันดูคร่าวๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปขอลองหานิดนึงนะคะ อันนี้คำหนึ่งนะคะที่เจอนะคะ ลองสัก สองสามคำนะคะ คำที่สองนะคะ เดี๋ยวลองมาดูอีกสักคำหนึ่งแล้วกันนะคะ สมมุติอันนี้คร่าวๆนะคะ ก็จะฝึกให้นักเรียนเนี่ยได้เอาคำศัพท์ที่เรียนมามาใช้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกไหวพริบด้วยนะคะ คราวนี้เราลองกดย้อนกลับไปนะคะ ลองไปดูสักเกมที่หกนะคะ อันนี้จะเป็นเกมจับคู่นะคะ รูปภาพกับตัวความหมายที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราลองดูว่าถูกไหม อันนี้ยังไม่ถูกนะคะ Games Console อ่า เมื่อกี้คุ้นๆนะคะ อันนี้คู่กับอันนี้ เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ลองเล่นกันดูนะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความสนุกสนานในห้องเรียนบ้างนะคะ เพิ่มสีสันเพิ่มบรรยากาศในห้องเรียนให้สนุกมากขึ้นค่ะ